ยังไม่เลิกขายนะครับพี่ พี่เห็นผมอาจจะไม่ค่อยขึ้นหน้าฟีดเท่าไหร่ช่วงนี้นะ แต่จะบอกว่าตอนนี้ออเดอร์ยังเยอะเหมือนเดิมแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับพี่ พี่อยากรู้ไหมว่าทำไม พนักงานแพ็คผมถึงแพ็คกันไม่ทันช่วงนี้นะครับ ถ้าดูอยู่นะ และยังสงสัยว่าทำไมอ่ะลูกค้ายังติดใจเราอยู่นะครับ แล้วกลับมาซื้อซ้ำมีชุดที่ 2 ชุดที่ 3 อย่างเงี้ยนะครับ เฮ้ยเอาไปให้แม่มั่งเอาไปให้พ่อมั่งไปฝากนะครับ หรือเอาไปใส่ในรถคันอื่นอะไรเงี้ยนะครับพี่ เอางี้พี่เดี๋ยวผมแนะนำให้ดูตามมานี่ครับ เบาะรถยนต์ Redcar VIP นะพี่ เนี่ยรุ่นนี้นะครับ เท่ไหมนะครับ ของร้านเรามีหลายแบบนะพี่ ไม่ว่าจะเป็นแนวแบบสปอร์ต แนวเท่ แนวหรู แนวน่ารักก็มีนะครับ นี่อย่างรุ่นนี้นะครับพี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ แต่พี่รู้ไหมว่าสีเนี้ยแล้วก็ลายเนี้ยนะครับ ออกไปไวมากนะครับ ตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ งานหนังเนี่ยพี่เห็นเนี่ยนุ่มมากเลย นุ่มมากเลย คือ ร้านอื่นอะผมไม่รู้เป็นไงนะ แต่ร้านผมมันจะเงาเงาๆแบบนี้แหละพี่ หนังนุ่มนะครับ เป็นหนัง PU เกรดพรีเมียมเนี่ย อันนี้เราการันตีอยู่แล้วนะครับ พี่ๆที่ซื้อไปนะ ผมบอกเลยว่าเนี่ย100รีวิวนะ ก็ไม่เท่าพี่ได้ลองใช้เองนะครับพี่ และราคาก็ไม่ได้แพงนะพี่ แค่หลักพันเท่านั้น ไปใส่ได้เต็มคันพี่เลยนะครับพี่ พี่ใช้รถเก๋ง รถกระบะ รถ SUV อะไรพวกนี้นะ ใส่ได้นะครับ เอาเป็นว่า ถ้าชอบ ถ้าสนใจนะ พี่คอมเมนต์รุ่นรถไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินตอบให้ หรือถ้าเจอผมไลฟ์อยู่นะครับพี่เข้ามาทักเข้ามาคุยเล่นกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษให้ครับ